สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็มาอยู่กับ Piggy เลี้ยงหมูกับเพื่อนอีกแล้วนะครับผมก็นะครับวันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ แล้วก็มาแนะนำวิธีการอัพ quest แบบไวๆนะครับ แล้วก็เราจะลองเล่นไปพร้อมๆกันดูนะครับว่าเวล จากร้อยสองนะมันจะเพิ่มไปเท่าไหร่จากเปอร์เซ็นต์เนี้ยจะเพิ่มไปเท่าไหร่อาจจะไม่เลื่อน ขึ้นไปหนึ่งเวลแต่ว่าก็ขึ้นไวพอสมควรนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำกันนะครับว่าผมมีวิธียังไงนะครับ เวลาจะอัพ quest นะครับอัพเลเวลนะครับ ก็อย่างง่ายๆเลยนะครับ เราไปดูตรง ภารกิจอีเวนต์ก่อนนะครับ นี่ภารกิจมันจะมีทั้งภารกิจรายวันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมรับก่อน ชึบอืมมันจะมีภารกิจรายวันรายสัปดาห์นะครับ ก็อ่ารายสัปดาห์ก็จะมีให้ อ่าทำไปนะครับ ส่วนรายวันนะครับ เราจะมาโฟกัสตรงรายวันนะครับ อ่ามาดูตรงข้างล่างนะครับ นี่นะครับสำคัญตรงเหรียญ C นะครับ เอ้ยเหรียญ E นะครับอ่าเหรียญ E เหรียญ E ตรงเนี้ยจะได้ยี่สิบนะครับได้ห้า ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็หกสิบนะครับเป็นแปดสิบห้าแล้วนะครับ กับอันนี้เป็นเก้าสิบนะครับ ในแต่ละวันนะครับแต่ละวันนะครับเราจะได้เหรียญ E ทั้งหมดเก้าสิบกว่านะเก้าสิบห้าเลยนะครับในการทำ quest แต่ละวันนะครับก็เหรียญ E เนี่ยเอามาทำอะไรผมก็จะนำมาซื้อนี่ครับ อ่าจะมาซื้อตรงเจ้าของฟาร์มนะครับมา อ่า อัพความสามารถนะครับก็ความสามารถก็ก็ก็จะคือ อาบน้ำหมูนะครับเวลาเราไม่อยู่หรือว่าไม่ออนไลน์เกมนะครับ อ่าแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับนี่ตรงนี้นะครับก็น่าสนใจนะครับก็คือเป็นระยะเวลาหนึ่งวันนะครับ คือใช้แค่สามสิบเหรียญ E นะครับก็กดไปนะครับนี่ หลังจากเก้าสิบที่เราได้มาเราก็จะเหลืออยู่พอสมควรนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ต้องไปสนใจนะครับ วิธีอัพ quest ของผมนะครับง่ายๆก็คือ นี่นะครับ <coughs> ผมก็จะอาบน้ำหมูแล้วก็ให้อาหารหมูแล้วก็นวดหมูนะครับแต่วิธีการของผมนะครับ ถ้าฟาร์มของใครอัพได้อ่ายี่สิบหรือว่าสามสิบนะครับก็ นะครับวิธีนี้ก็คือง่ายๆนะครับกดมาที่ shop นะครับเราก็มาเลือกหมูนะครับถ้าสำหรับใครงบน้อยก็จัดหมูมาเลยนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูก่อนอ่ะมีหมูยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดก็คือเดี๋ยวเราซื้อมาปุ๊บ อ่ะเอาหมูอ้วนธรรมดามาสองตัวนะครับ นี่นะครับพอซื้อปุ๊บนะครับในฟาร์มของเราก็จะขึ้นหมูน้อยที่ยัง อ่าไม่ได้ให้อาหารกับนวดแล้วก็อาบน้ำนะครับเราก็กดนวดไปเลยนะครับดู อี เอ็กซ์ พี นะครับนี่ จะขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับต่อครั้งนะครับถ้าเรา มานวดหมูนะครับ แล้วก็อาบน้ำนะครับปุ๊บนี่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ จะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณนะครับแต่เราต้องซื้อตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ให้อาหารดูซิให้อาหารแล้วสำหรับของผมจะ ให้อ่าโปรตีนนะครับชึบนี่ผมก็จะได้หกสิบนะครับถ้าไม่มีคูณก็ได้แค่สามสิบนะครับ ไหนเราดูซิตอนนี้ผมอาบน้ำหมูไปแล้วไปดูที่ตอนนี้ผมซื้อหมูเต็มนะปุ๊บ เราจะลองขายหมูนี้ทิ้ง ขายไปเลยนะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับ นี่พอขายปุ๊บนะครับ แล้วลองกดไปซื้อมาใหม่นะ ตอนนี้เรายังนวดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองกดซื้อหมูมาใหม่ปุ๊บสองตัว ชึบ เนี่ยฟาร์มของเราก็จะให้อาหารได้นวดได้เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ ชึบ นี่เราจะได้สิบสองนะครับ ถ้าธรรมดาก็จะได้แค่หกนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ อี พี ด้วยนะครับ นี่นะครับ สำหรับใครที่ฟาร์มว่างเยอะๆนะครับ ถ้าว่างถึง สามสิบ ตัวหรือ ยี่สิบ ตัวนะครับ หรือว่า สิบ ตัวนะครับ เราก็สามารถทำการซื้อหมูมาแล้วก็ขายหมูทิ้ง แล้วก็ซื้อมานะครับ แล้วก็อาบน้ำนวด แล้วก็ให้อาหารนะครับ แล้วก็ขายทิ้งนะครับ แล้วก็ทำลูปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะมีวิธีให้อาหารหมูโดยที่ไม่ต้องมานั่งรอแล้วนะครับ แต่ถ้าพอครบเวลาของหมูที่ให้อาหารไปแล้วนะครับ เราก็จะ อี พี ก็จะทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับ งงไหมครับ ไม่น่างงนะครับ ถ้าไงงงก็ลองไปทำดูนะครับ น่าจะ น่าจะได้นะครับ ต่อไปนะครับ วิธีที่ผมอัพเลเวลไวๆนะครับ ผมก็จะมีเพื่อนนะครับที่เวลสูงๆนะครับ เราไปดูซิเพื่อนเวลสูงๆ ก็ไปเยี่ยมฟาร์มเพื่อนเลยฮะ อ่ะสักครู่นะครับ พอเราไปถึงฟาร์มเพื่อนแล้วนะครับ เราเช็คดูว่าเราจะอ่าอ่ามีหมูที่ต้องอาบหรือว่าหมูที่ต้องนวดไหมนะครับ ในฟาร์มของเพื่อนเรานะครับ ฟาร์มนี้ยังไม่มีนะครับ เราก็ปัดไป ยิ่งเวลสูงๆก็นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าฟาร์มของใครที่มีพื้นที่ว่างเยอะๆนะครับ ก็ซื้อหมูมาเลยเต็มฟาร์มเลยนะครับ ยี่สิบสามสิบ ตัวนะครับ ก็มาให้อาหารเหมือนเมื่อกี้เลยครับ เวลก็จะขึ้นไวมากนะครับ นี่ ก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย เลยนะครับ ต่อ ต่อครั้งนะครับที่เราลด ลดน้ำ เอ่อ อาบน้ำ ไม่ใช่สิ ลดน้ำไหม อาบน้ำนะครับ นวดหมูแล้วก็ให้อาหารนะครับ นี่นะครับ ชึบ ไปดูสิว่าเราจะได้เท่าไหร่ช้าหน่อยนะ เราจะไปดูฟาร์มที่ยังไม่ได้ให้อาหารกับรดน้ำนะครับ รอดูว่ามันจะได้ อี พี เท่าไหร่นะครับ อืม ทำไมช้าจังเลยนะเวลาเปลี่ยนฟาร์มเนี่ย นี่นะครับ ฟาร์มนี้ปุ๊บ สามสิบสอง นะครับ เกินเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับ ปัดไปต่อครับ จะเจอไหมเนาะจะเจอไหมเนาะ เดี๋ยวทำไปเจอเดี๋ยวผมจะสุ่มไปเลยแล้วกันฟาร์มต่อไปเลยนะครับ อ่ะตรงนี้เลยละกัน น่าจะให้อาหารได้นะครับ แต่เราต้องซื้อ อี พี คูณสองนะครับ ถึงจะได้เวลไวๆเยอะๆนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เพื่อเรายังไม่ได้อาบน้ำเราลองดู ชึบนี่เราจะได้ถึงแปดสิบเลยนะครับของเพื่อนสำหรับหมู ฟาร์มที่มี ยี่สิบ ตัวนะครับ นี่หนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับ ลองกลับไปดูซิ เนี่ยนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้อาหารฟาร์มนะครับ แต่ถ้า ใครมีพื้นที่ฟาร์มเยอะๆก็ สามารถซื้อหมูมาแล้วก็ ทำ loop ของตัวเองได้เลยนะครับ ก็จะได้ อี พี โดยที่ไม่ต้องไปหาฟาร์มเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ฟาร์มตัวเองกันก่อน เมื่อกี้นะครับก่อนที่ เราจะเริ่ม ซื้อ อี พี นะครับ เราก็มี อี พี อยู่ประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย สามสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็ นี่นะครับขึ้นมา สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ขึ้นประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพัน เลยนะครับ อืม พันกว่าเลยนะครับเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ ขอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เวลเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สำหรับการขายหมูนะครับ วิธีการขายหมูหรือว่า ทำให้มีเงินเยอะๆนะครับ ก็คือการขุนหมูนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็น้ำหนักก็จะตันอยู่ที่ หมื่นห้าพันนะครับสำหรับหมูแกะ แต่ถ้าหมูพิเศษก็จะ ห้าหมื่น นะครับ นี่นะครับเราก็ต้องขายหมู ที่ราคาสูงๆนะครับ เครื่องรางของขลังนะครับ ก็จะขาย นี่นะครับ ได้ราคาดีเหมือนกันนะครับ ส่วนส่วนที่ผมจะขายนี่ครับสำหรับการปั๊มขายง่ายๆนะครับ ก็คือการ ซื้อหมูในช็อปมานะครับ แล้วก็ขายสเต็กหมูพรีเมียมนะครับ ก็สเต็กหมูเนี่ยจะแปรรูปได้หมูทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ก็ได้ราคาดีพอสมควรนะครับสำหรับ หมูที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับ ถ้าเราซื้อในฟาร์มมานะครับ แล้วก็เอามาแปรรูปเป็นสเต็กหมูพรีเมียมนะครับ ก็จะได้เงินเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ผม ใช้หมูไม่แน่ใจว่าใช้หมูอะไรไปนะครับ ก็ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เอ็ม เลยนะครับ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมา ผสมพันธุ์หมูแกะกันนะครับ โดยจะผมจะปรับยีนนะครับ แล้วก็เอาไปผสมกับหมูแกะตัวผู้กันนะครับ แต่ว่าผมต้อง อไปทำ quest ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาภารกิจอีเวนต์นะครับ เพื่อที่จะเอาเหรียญ E นะครับไปซื้อ อเครื่องไออะไรนะ ไอน้ำยาปรับยีนนะนะครับ ก็เดี๋ยวขอทำ quest สักครู่นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำ quest มาสักครู่นะครับ เรา อ่าก็ จะมาผสมหมูกันนะครับ ก็ ไหนดูซิเราจะมีเงินพอที่จะไปซื้อ น้ำยาปรับยีนได้หรือเปล่านะครับเจ็ดสิบเหรียญนะครับ โอเค น่าจะพอนะครับ ไม่ใช่สิ อ่า นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ เราจะปรับยีนหมูนะครับสำหรับการผสมนะครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ติดก็ ผสมไปเฉยๆเลยนะครับ มาลุ้นกันนะครับ เอาปุกปุยแล้วกันนะฮะ ไม่ติดสมังอ่าติดนะครับ โอเค แสดงว่าปุกปุยเราปรับยีนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปผสม หมู อืม เราต้องขายหมูออกนะครับ เดี๋ยวเราขายสตันแมนแล้วกัน ไหนดูซิสตันแมนทำอะไรได้บ้าง กระเป๋าหมูอืมสตันแมนนะครับ เอ๊ะแต่เราจะพออันนี้ไหมนะ แปรรูปสิหนังสัตว์ไม่มีหนังสัตว์ซื้อยี่สิบโอ้โหแต่ว่าเราไม่มีเหรียญ E นะครับ อืมเราต้องขายหมูทิ้งหนึ่งตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราผสมเฉยๆธรรมดาดีกว่านะครับ เราจะผสมโดยไม่ต้องใช้หนัง มีไหมเนี่ยอ่ะ เผื่อว่าเราจะผสมหมูได้ของดีๆนะครับหมูแจ่มๆนะครับ ได้สี่ล้านกว่านะครับอ่ะ ปุกปุย ปุกปุยอยู่ไหนเอ่ย ข้อหมูเต็มเต็มได้ยังไง อ๋อหมูบัก บักไหมเนี่ยหรือว่าหมูเราสามสิบห้า ล้นคอกหมูเราล้นคอก แต่เมื่อกี้เรายังซื้อได้อยู่เลยนะ อืมตะกี้ น่าจะบักนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ ผสมหมู อ่านี่หมูแกะนะครับเราจะผสมหมูแกะ กดผสมไปชึบ แล้วก็ทำการเร่งเลยนะครับเราจะได้จะเต็มนะครับไม่ต้องรอใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราเร่งหมูคลอดกันเลย มาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับ อืมถ้ามียาบำรุงครรภ์นี่น่าจะดีนะครับแต่ว่าเรามีตังค์ไม่พอนะครับ ไม่เป็นไร มาดูกันนะครับว่าจะออกเป็นอะไรกัน ชึบ ออกเป็นอะไรเนี่ยอ๋อออกเป็นค้างคาวนะครับ โอเคถือว่ายังใช้ได้นะครับค้างคาวนี่ออกยากเหมือนกันนะครับนี่ เบอร์กลางไปเลยแล้วกัน โอเค นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ quest นะครับ quest ที่จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นี่นะครับ เราก็ได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เลยนะครับ โอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวเราลองไปซื้อหมูมาสิสองตัว อ๋อ ทำไมกดไม่ได้ล่ะ เอาเอาเอา อ๋อ ครับแล้วหมูนี่ได้ร้อยถึงร้อยยี่สิบเลยนะครับ แล้วก็ให้อาหารนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปเทคนิคดีๆนะครับ ก็อยากให้ทำคลิปอะไรดีๆเกี่ยวกับ Piggy เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับ สามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำกันมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับผมแล้วก็ไลค์แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ แต่แนว